สวัสดีครับเถ่าเตะเขียวเตี้ยงนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับเช้านี้กลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่นี่ครับอยู่สะพานขามลำห้วยนี่เนาะพี่น้อง ครับกลับมาพอกันช่วงเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้มีแดดครับมื้อนี้มีแดดสามทิดกำลังสิไปทำการทำงานเนาะ พอดีก็เลยสิพาพี่พาน้องเฮาขี่รถเอาบรรยากาศ ทงไห้ทงหน้าจากเล็กจากน้อยครับนี่แหละครับทางสิไปทำงานของสามทิดแต่ว่ามื้อนี้สามทิดที่มาเที่ยวทางนี้ครับสิใส่เส้นทางนี้ครับใส่เส้นทางพาทงไปนี่ขึ้นไปทางนี้แหละครับทางหน้าพี่สาวหน้าสามทิดก็อยู่นี่เนาะครับปกติสามทิดก็สิใส่เส้นทางลักพุ่นละทางใหญ่พุ่นละครับอ้อมเขาทางบ้านกันนวลบ้านสัมพันธ์พุ่นละแต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศทางทงไห้ทงหน้าครับ ไปไปกันเลย เดี๋ยว กะสีสั้นๆแน่เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ ครับก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้มีแดดมีหยังแล้วพี่น้องอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วหลังจากเมื่อวานเนี่ยโหลมแห้งครับทั้งลมทั้งเย็นทั้งหนาวครับ ลมหนาวมาผิดย่ามผิดหยังแน่จังน้อยกับว่าท่านเหมือนปานใดดอกหนาวก็ได้มีมาเรื่อยๆอยู่เพราะว่าฝนมันตกเรื่อยๆครับ นี่ก็อ้อยห่อครับนี่อยู่ข้างนี่ก็ของประตูครับปุ่นข้างในปุ่นของสามทิศครับ ไปเบิ่งดูแล้วแหละ พาเบิ่งบรรยากาศ นำถนนหนทางนี่ครับถนนพาธงทางพาธงไห้ธงหน้าเฮาเนาะภาษาบ้านๆเฮาเอิ้นครับ ทางที่ชาวไร่ชาวนาเฮาใส่ สัญจรใส่รถสัญจรไปหน้าไปหยังเราก็ใส่ ขนง่าย คือผลการเกษตรนี่แหละครับบางเจ้าเพิ่นก็ไถไว้แล้ว ไถกบไถหยังไว้แล้วไถ เตรียมดินเตรียมหยังไว้แล้ว ของสามทิศเพราะท่านในไทยครับนี่พูนหัวสามทิศก็อยู่พุ่นละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าพี่น้อง สามทิศก็เข้ามาเข้างานประมาณนี้แหละครับเจ็ดโมงกว่าบ่เกินแปดโมงครับ เรียนกันกับผู้เวียน นี่เขาตกเขาเฮียก็เกิดดีทะเลพี่น้องปีนี้ก็ได้ ผมมีอย่างครับวันนี้พาพี่พาน้องเอามาเอาบรรยากาศน้ำตกไห้ท้องหน้า ทางนี้ก็สิใกล้กว่าครับเพราะมันเป็นทางลัดเนาะครับถ้าจะไปทำงานสามทิศแต่ว่ามันก็สิ ใส่เวลาก็สิ บ่เกินกันดอกครับเพราะว่ามันใส่ความเร็วบ่ได้มันเป็นทางยังยังเป็นทางดินอยู่ครับยังบ่ทันเป็นลูกรัง เป็นบ่ทันเอาลูกรังมาลงเนาะครับ เพราะว่าก็คือบอกไปนั่นแหละครับมันบ่ทันได้มีสะพานข้ามมา เดี๋ยวนี้มีสะพานแล้วก็ การของงบขอหยังก็อาจสิง่ายขึ้นก็เก่าครับเพิ่นอาจสิมองเห็นแลเห็นเนาะครับ ก็สิได้ปีละเล็กละน้อยก็ยังดีครับ ทางเที่ยวทางสัญจรแต่สมัยพ่อสมัยแม่พุ่นละ อีตะกอน มันก็บ่ทันได้เป็นเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดขึ้นจังซี่ครับก็เป็นผ้าธงผ้า ธงหน้าธรรมดาครับตัดตัดนำคันแท้คันหน้าไปนี่ล่ะ บางเจ้าเพิ่นกะ ไอ้เฮ็ดออกไปจากทางเดินทางเก่ามันอยู่ ความกว้างกับประมาณ นี่แหละครับห้าเมตรหกเมตรนี่แหละ จอดรถสามารถลบหลีกกันได้ครับนี่ นี่เถียงหน้าที่เฮาเคยมาใส่เบ็ดครับเถียงหน้ากลางทงครับ ครับ เป็นหน้าแรงสิเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าปีนี้ใครอยู่พี่น้องแม่นแม่นเดือนมีนาแล้วก็ยังบ่ทันได้ฮ้อนปานใด ช่วงเช้าๆก็มีหมอกมีความเย็นความ หนาวอยู่ ปีกายนี่ฮ้อนแล้วเด้ครับช่วงมีนานี่ นี่อ้อยเป็นอ้อยของเขตเป้าสุภาพครับ งามแล้วครับนี่ เพิ่นเอามาซ่อมมาสามนะครับ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นสามอ้อยเนาะครับ ของที่มันบ่เกิด เกิดงามอีหลีของแม่เคฟเบ้าสุภาพ เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีครับคุณแม่สมภารเฮานี่ นี่ อันนี้ของไอ้ไส้ที่สามทิศบ้านรับปลูกให้เพิ่นครับนี่ของเพิ่นก็งามแล้วนี่พี่น้องงามแล้ว อ้อยก็สิอยู่ประมาณจักสามเดือนนี่แหละนี่ นี่ครับ ทางพี่ก็สิเป็นโคกน้องหน้าของคุณพ่อสุริยะเฮาบ่เข้าไปดอกครับมันสิสวยงามสามทิศ ย้อนแสงจักน้อยพี่น้องไปเบื้องน้ำบรรยากาศน้ำ ถนนหนทางนี่เราไปนี่อ้อยของไอ้ไส้นี่งามครับนี่ งามงามงามของเราอยู่ เราก็ พอใจอยู่ดอก บอกสามทิศอยู่ว่าใส่ได้อยู่นี่ครับ เพิ่นก็เอาปุ๋ยทางใบมาขีดก้นเรื่อยอยู่ นี่เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นมาปล่อยไฟบ่ครับเพิ่นต้องเอาไฟมาปล่อยเด้อครับเด้อ ไฟ สำหรับที่มัน พอบ่ให้งัวให้ควายเฮาเข้ามาครับ ยามมื้อเช้ามาปล่อยยามมื้อแลงเราก็มาเก็บครับทั้งที่ก็สิเป็นอ้อยต่อของคุณพ่อสุริยะครับนี่ ครับไปให้ไปหน้าก็ใส่เส้นทางนี่ละสัญจรก็ได้ หน้าสามทิศก็สิอยู่ไกลเนี่ยปุ่นปุ่นช่วงบนปุ่นครับ หน้าอันแม่หน้าพอครับดูข้างบน มันนี่เพิ่นไอของพี่สาวนี่เก็บกู้แล้วครับมือนั้นสามทิศทำงานเลยบ่ได้พาพี่พาน้องเอามาเก็บมากู้ เก็บกู้ออกที่ดอกพี่น้องมันมันบ่มีมันดอกเพราะว่ามันมันตายฝนมันฝนมันตกแล้วน้ำมันท่วมครับ ก็ได้อยู่รถนึงนี่แหละได้มันก็บ่เป็นราคาดอก บาทกว่านะครับ นี่ครับเก็บกู้แล้ว ก็ได้ครับปุ๋ยขายาขึ้นครับก็ได้ค่าหมูกระทะนี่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  มันถึงโน่นครับ เก็บปูเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิเตรียมดินเตรียมหยังไว้แล้วบัดนี้ มาเบิ่งกันว่าเฮาสิปลูกมันหรือสิปลูกหยังปลูกมันล่ะพี่น้องเพราะว่าอ้อยมันบ่มีพันธุ์ มันมีพันธุ์แล้วถ้าเฮาสิปลูกเขาต้องไปปลูกเพิ่มครับช่วงเดือนตุลา กันยาตุลาพุ่นครับมึงอ้อยมันบ่เกิดได้พี่น้องนี่ ปลูกพร้อมกันกับของสามทิศเด้นี่ บ่เกิดเลยครับ นี่ครับลัดขามโน่นให้ของพี่สาวของสามทิศมาแล้วก็สิมาทะลุลำห้วยนี่ครับลำห้วยใหญ่ นี่สิเป็นลำห้วยใหญ่เนาะครับ ลำห้วยที่เขาขุดลอก ของที่สามทิศบอกนั่นแหละนี่ลำห้วยใหญ่ครับ ห้วยที่มัน ครอบคลุมหน้าแม่หน้าพี่สาวนี่ก็สิมีสองลำห้วยครับอันนี้ลำห้วยใหญ่ ลำห้วยพุ่นก็สิเป็นลำห้วยน้อยครับห้วยคุ้มมุมห้วยที่สะพานขามมาหน้า ตีนบ้านของสามทิศนั่นแหละ นี่แหละครับ เอาบรรยากาศก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละบรรยากาศน้ำถนนหนทางครับเพราะว่ามันสิสวยมันสิสายสามทิศ มันสิคลิปมันสิยาวเนาะครับพอได้มา ทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องเฮากับบรรยากาศ พาพี่พาน้องขี่รถขี่ล่ามาเบิ่งบรรยากาศน้ำทงไฮทงหน้าบรรยากาศน้ำถนนหนทาง ทางที่สิไปทำงานของสามทิศครับนี่แหละข้ามสะพานใหม่นี่ไป เราก็ข้ามหมู่บ้านน้อยๆนี่ไปเราก็สิฮอดไอ้สำนักงานแล้วครับบ่ไกล ประมาณโลนึงครับนี่จากนี้ไปนี่ครับ นี่ก็สิเป็น ฝายน้ำล้น ตั้งโดนตะโดนแล้วล่ะ นี่ก็สิเป็นสะพานครับสะพานใส่สัญจรข้ามคือกันแหละมองนี่ยังเปลี่ยนใหม่อยู่ยังบ่ทันได้เป็นปูนเป็นหยังครับ น้ำล่ำหวยน้ำกระลดกะขอดลงแล้วเพิ่นก็มา ดักด่างตึกแหตึกป่าแล้วครับนี่ เอาพี่น้องสำหรับบรรยากาศสามทิศกสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮามาสู่ผู้สู่คนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิศพาพี่พาน้องไปยังกัดจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ